ประวัติศาสตร์ชาตินิยมแบบเขมรตำราเรียนดุจละครน้ำเน่าสยามผู้แย่งชิงความเป็นต้นตำรับทุกอย่างไปจากเขมร ครับหลังจากที่เราผ่านเรื่องราวของเขมรซีรีส์มากัน2ตอนแล้วนะครับตอนที่ผ่านมาแอดได้เล่าไปถึงในช่วงที่มีการปฏิวัติทางด้านการศึกษาของกัมพูชาโดยสมเด็จพระนโรดมศรีหนุพยายามจะตัดเอาความเป็นไทยออกจากประชาชนกัมพูชามีทั้งเรื่องของการห้ามพูดไทยห้ามเขียนไทยห้ามอ่านไทยรวมไปถึงเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆจนนำไปสู่การสังหารชาวไทยทั้งในพื้นที่เสียมราชพระตะบองศรีโสพลและบนเกาะกงหลังจากที่สมเด็จพระนโรดมศรีหนุได้สังหารคนเชื้อสายไทยในกัมพูชาไปเนี่ยนะครับแต่ก็ยังไม่หมดนะฮะพระองค์ก็ได้ไปเข้ากับเขมรแดงเพื่อที่จะกำจัดกัมพูชาที่เชื่อว่าเป็นลูกผสมกับไทยออกด้วยซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการนักปราชญ์ผู้มีความรู้เป็นอาจารย์เป็นนักดนตรีเป็นผู้มีความรู้ในกัมพูชานะครับจนประเทศก็สูญเสียสูญสิ้นคนมีความรู้ไปในช่วงของเขมรแดงนั่นเองนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากทั้งทางเขมรแดงเองที่มีแนวคิดสุดโต่งแล้วก็สมเด็จพระนโรดมศรีหนุก็ครั้งหนึ่งก็เคยไปเข้าร่วมกับเขมรแดงเพราะว่าต้องการจะกำจัดคนที่มีเชื้อสายไทยนั่นเองนะครับพระองค์ทรงตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นถึง5แห่งและสังคายนาตำราการเรียนประวัติศาสตร์ที่รับการสืบทอดมาจากฝรั่งเศสใหม่วันนี้เราจะมาพูดถึงตำราประวัติศาสตร์ของกัมพูชาที่พูดถึงสยามเสียมหรือไทยกันตำราเรียนของกัมพูชาที่เรียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมอันนี้แอดคัดมาบางช่วงบางตอนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดของตำราพอเราศึกษาแล้วเราก็จะรู้เลยว่าทำไมกัมพูชาเขาถึงเป็นแบบนี้นะครับบทแรกก็บอกว่าเสียมสยามหรือไทยเดิมอยู่ที่ยุนนานในประเทศจีนในคริสตศตวรรษที่8พวกเขาได้ก่อตั้งพระราชอาณาจักรขึ้นแห่งหนึ่งชื่อว่าน่านเจ้าต่อมาสยามได้เดินมาอยู่บนแผ่นดินเขมรทางภาคเหนือแล้วตั้งราชธานีชื่อสุโขทัยชนชาติไทยนี้ได้ประมวลรวมกันเป็นกลุ่มๆในอำนาจของเจ้าแคว้นกัมพูชาเมืองพระนครแต่ละองค์แล้วตั้งลำเนาในตำบลทิศอุดรไกลจากประเทศเขมรในบริเวณใกล้ยุนนานกับพม่าและในยุนนานเองด้วยในศตวรรษที่12จึงรวมกันเข้ามาเป็นครั้งแรกได้รูปแบบของชนชาติไทยบนลูกจำหลักหินในปราสาทหินนครวัดพร้อมทั้งมีชื่อข้อความใช้คำว่าสยามและชี้ชัดว่าเป็นพวกคนป่าส่วนความจริงนั้นคือตั้งแต่ต้นศตวรรษที่12เป็นต้นมาพวกไทยนี้ได้เคลื่อนย้ายจากยุนนานขยับเข้ามาทางทิศใต้แต่ในครั้งนั้น พวกนี้ลักลอบเข้ามาทีละน้อยในกำหนดเวลานานโดยลงมาตามลำน้ำและแม่น้ำการที่ลักลอบเข้ามาแบบนี้ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการรุกรานย่ำยีอย่างหนักจะมีการต่อมาการลุกรานแบบนี้เกิดขึ้นอย่างหนักในต้นศตวรรษที่ 13 โดยมีการรุกรานของพวกมองโกจากจีนโดยนโยบายรวบรวมแผ่นดินของกุบไลข่านในระหว่างคริสตศักราชที่ 1220 จึงมีการรวมเอาแผ่นดินจริงๆในเวลาเดียวกันพวกไทยก็ปีกออกจากแผ่นดินเดิมและมาตั้งลำเนาที่สุโขทัยนั้นจึงเกิดขึ้นมีกษัตริย์สององค์ได้ตีหลอกแยกเอาสวรรคโลกโดยได้ขับไล่เจ้าเมืองเขตเขมรออกแล้วตั้งเป็นราชอาณาจักรขึ้นประวัติศาสตร์ในช่วง 257 ปีนี้ประเทศกัมพูชาได้รับเคราะห์ร้ายอย่างมากจากไทยซึ่งยกทัพมาลุกลานหลายครั้งหลายคราวตัวอย่างเช่น 1. ในศตวรรษที่ 12 ในรัชกาลพระบาทศรีลำโพงราชาสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 กษัตริย์ไทยได้ยกทัพมาตีเมืองพระนครปรารถนาจะเอาเมืองเขมรให้ได้สงครามครั้งนี้ยิ่งใหญ่มาก 2. ในรัชกาลอุปราชศรีสุริโยไทยยกทัพมาตีเมืองพระนครได้ในปีค.ศ. 1353 ไทยทำลายประตูเมืองจากทิศตะวันออกแล้วบุกไปปล้นสมบัติจับเขมรเป็นเชลยจำนวนกว่า 10,000 คนนำไปประเทศไทยและเขาก็ไล่ไว้ยาวเลยนะครับข้ามไปที่ข้อที่ 12 นะครับข้อที่ 12 ในเวลาที่พระบาทสัทธาที่ 1ครองราชย์ได้ประมาณ 4-5 เดือนพม่าในหงสาวดียกทัพมาตีประเทศไทยไทยขอกำลังเขมรไปช่วยโดยทรงเห็นซึ่งพระราชมัยตรีนั้นๆพระบาทสัทธาทรงเห็นพร้อมด้วยแล้วก็โปรดให้พระอนุชาศรีสุริโยพันธ์เป็นแม่ทัพไปช่วยไทยเมื่อช่วยชนะแล้วกษัตริย์ไทยไม่มีความกตัญญูเลยเปลี่ยนท่าทีดูถูกพระมหาอุปราชเขมรเหมือนเป็นกษัตริย์ที่อ่อนด้อยผลวิบากของการเสียกรุงละแวกการตีกรุงละแวกแตกโดยชนชาติเสียมหรือสยามมีผลวิบากเลวร้ายอย่างรุนแรงสำหรับชนชาติเขมรต่อจากนี้ไปประเทศเขมรต้องพบแต่ความวิบัติอันมีมากขึ้นในสมัยละแวกโดยเฉพาะในรัชกาลพระบาทจันทราชาและพระบรมราชาที่ 4 เขมรสร้างความเข้มแข็งของตนเองได้แล้วยกทัพไปรุกราชธานีศรีอยุธยาตีปลดปล่อยเอาอาณาเขตฝั่งตะวันตกขึ้นมาได้เป็นจำนวนมากเพียงแต่หลังจากขั้นท้ายละแวกต้องแตกหักไปแผ่นดินส่วนใหญ่ของพนมดงรักที่อยู่ทางตะวันตกต้องสูญเสียไปอย่างถาวรการแตกหักบันทายลงละแวกเป็นเหตุยังประเทศเขมรให้สิ้นฤทธานุภาพตกเป็นรัฐเล็กอยู่ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วซึ่งเขมรต้องสูญเสียต้นตำรับทั้งหมดไปนักปราชญ์บัณฑิตกวีซึ่งศัตรูกวาดต้อนไปประเทศของมันตำนานพระโคแก้วพวกสยามเห็นว่าเมื่อใดที่พระโคอยู่ณที่ใดที่นั้นจะได้สุขเกษมสรานดังนั้นแล้วพวกสยามจึงได้พยายามดูและรักษาพระโคพระแก้วไว้อย่างแข็งแกร่งแล้วนับแต่เวลานั้นมาพระโคพระแก้วจึงไม่ได้กลับคืนสู่เมืองเขมรจนถึงทุกวันนี้ในปีค.ศ.
1553 สยามได้จับพระอุปราชศรีสุริโยพันธ์และพระราชบุตรทั้งสองคือพระชัยเชษฐาพระชนได้15พรรษาและพระอุทัยพระชนได้5พรรษาพร้อมขบวนนักปราชญ์บัณฑิตกวีรูปประติมากรรมพระโคพระแก้วและเฉลยเขมรเป็นจำนวนมากไปยังสยามหลังจากสมเด็จพระนเรศวรประทับอยู่ในเขมรเป็นเวลา3เดือนก็ได้เสด็จกลับคืนไปยังกรุงศรีอยุธยาโดยตั้งให้ขุนนางผู้ใหญ่สยามตั้งกำกับอยู่ที่กรุงอุดงด้วยอธิบายให้ทราบว่าที่ด้านหน้าพระวิหารพระแก้วในกรุงเทพมหานครปัจจุบันมีรูปประติมากรรมพระโคซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากับวัวตัวใหญ่ในท้องมีช่องว่างถ้าเช่นนั้นก็คือพระโคพระแก้วที่สยามเอาไปเมื่อคราวตีกรุงละแวกแตกหรือไรกันสมัยรัตนโกสินทร์สยามเอาดินแดนพระตะบองเสียมราชสยามกักขังพระองค์เองหรือนักองค์เองจนถึงปีคริสตศักราช 1794 จึงพระราชทานให้พระองค์เสด็จกลับมาครองกรุงกัมพูชาส่วนยมราชแบบสยามตั้งเป็นผู้ว่าราชการเขตพระตะบองเสียมราชซึ่งสยามเอาเป็นของมันในรัชกาลของนักองค์เองออกยายมราชแบนได้กำกับพระตะบองพระมหานครออกยายมราชแบนคือเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับเขตพระตะบองและมหานครคือเขตเสียมราชมนตรีแบนกบฏได้กราบทูลสยามนามจุฬาโลกซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับว่าข้าพระกรุณาปรารถนาอยากให้พระตะบองและเสียมราชติดไปกับแผ่นดินสยามถ้าพระองค์ไม่ขัดพระราชหฤทัยขอส่งพระราชสารพร้อมทั้งลายพระหัตถ์ด้วยถวายพระองค์เองหรือนักองค์เองเพราะโดยอานุภาพของพระองค์เสด็จกรุงกัมพูชาจะเกรงกลัวและพร้อมถวายเขตทั้งสองนี้มาแก่สยามอย่างแน่นอนเขตทั้งสองนี้ตกอยู่ในกำมือสยามในปีค.ศ. 1795 ในปีเดียวกันนั้นพระองค์เองได้เสด็จไปยังสยามพระองค์เองก็มีบัณฑูรว่าขอให้เจ้าสยามเอาเขตทั้งสองนี้แต่ในเวลาที่พระองค์เสด็จสยามมีพระชนอยู่เมื่อสวรรคตต้องคืนให้เขมรเพียงแต่ล่วงมา1ปีเสด็จสยามมิทันสวรรคตพระองค์เองก็สุคตไปก่อนในปี 1796 ดังนั้นแล้วพระตะบองและมหานครก็ถูกไทยหลอกลวงเอาไปครับก็เป็นเรื่องราวบางช่วงบางตอนนะครับที่กัมพูชาเขานำเอาไปใส่ไว้ในบทเรียนให้นักเรียนได้เรียนยาวนานมาตั้งแต่สมัยที่สมเด็จพระนโรดมศรีหนุครองราชย์ครั้งแรกนะครับจนเด็กๆปัจจุบันนี้ก็ยังเรียนเรื่องราวเหล่านี้อยู่คล้ายๆใกล้เคียงกับเรื่องราวที่รัฐบาลลาวให้นักเรียนลาวเรียนนะก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ชาตินิยมประวัติศาสตร์ความเครียดแค้นนะครับโดยการหยิบเอาไทยไปเป็นผู้ร้ายเพื่อสร้างความกลมเกลียวในชาติของเขาแล้วก็ทำให้ประชาชนเขาได้รับประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริงพอสมควรในบางเรื่องนะครับหากครั้นว่าจะอธิบายเรื่องทั้งหมดที่ผมได้อ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเนี่ยนะครับอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเป็นฉากเป็นฉากนี่ก็คงจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ ฝากให้ท่านผู้ชมที่ชมช่องของเราลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มีอยู่ทั่วไปทั้งเรื่องของการเทียบประวัติศาสตร์ไทยใส่กับประวัติศาสตร์ของกัมพูชาหรืออย่างที่เราเคยชมในภาพยนตร์อย่างตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเรื่องของกษัตริย์กัมพูชานะครับว่าทำไมเหตุใดพระนเรศวรจึงต้องบุกไปยึดกรุงกัมพูชาท่านที่เคยชมภาพยนตร์ก็น่าจะทราบกันนะครับวันนี้ก็นำเอาบทเรียนของกัมพูชามาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับเราจะได้รู้กันเป็นพื้นฐานว่าทำไมคนกัมพูชาเขาถึงคิดอะไรกับไทยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่ช่องเรานำมาเล่าให้ได้ฟังกันในวันนี้ว่าอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรารบกวนกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ